ได้มาสามสี่องค์
มาดิสายนี้ไม่เคยพลาดซื้ออยู่แล้ว
Thank you Party นะครับ
ซื้อดีๆนะ
อยากจะขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน
ซื้อชัดเจน
อันนี้
ขายใครไม่ได้แล้ว
อันนี้หล่อฉลุเนื้อเงิน
เราจำหน่ายบัตร
อ่า
อันนี้ปิดตาแปดสี่
ส่งพระเวลาเก้าโมงนะครับเก้าโมงนะครับ
รอฉลูเนื้อเงินเหรอ
ถึงบ่ายสองโมงนะครับ
คู่นี้เอาตีเป็นคู่นะถ้าซื้ออ่ะ
เราจำหน่ายเปิดจำหน่ายบัตร
คู่ก็น่า
โอเคป่ะ
ส่งพระเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมง
ซื้อเท่าไหร่อ่ะ เอ อ
ฉลูเนื้อเงินทองเนี่ย
เอาดูสวยจริง
คณะกรรมการจุดระงับพระบ่ายสอง
ตีทองสองหมื่น
โหบ้าตี
โมงครึ่ง
ใช่เหรอ
ทองสอง
นะครับบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็
ยอด
ใช่ไหม
ปฏิพระนะครับไม่ถึงสี่
สวยจริง
โอ้นี่ฉลูเนื้อเงิน
โมงเรารับพระคืนไป
อันนี้เป็นปิดตาหัวแตงโมนะครับนะหลวงปู่หลิวนะครับ
ของรางวัลชนะเลิศรางวัลงานนี้นะครับเป็นเหรียญกวนอูนะครับปางอ่านมารชัยยุทธนะครับเป็น
สวยๆเลย นะครับ คู่นี้เท่าไหร่
เอาเก้าหมื่นห้าเอาเอาเลยเนี่ย
หลังจากสามดวงนะครับปลุกเสกที่วัด
เก้าหมื่นห้า
คู่คู่คู่นะ
อุบลนะครับ
เอาแบบได้เสียนะซื้อจริงชัดเจนเลย
เหรียญที่สร้างปีพศสองพันห้าร้อย
ถ้าถ้าขายได้กูจ่ายสดเลยอ่ะ
หกสิบห้านะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็จัดสร้างมา
แปดหมื่นเนี่ย
ปลุกเสกโดยหลวงพ่อวัดอุบลนะครับร่วมพุทธาภิเษกแล้วก็
แปดหมื่นแปดหมื่นเอาซื้อไม่ดีตรงไหนวะชั่วโมงนี้อะ
ชนวนประสานเกจิอาจารย์หลายคณะ
แปดหมื่น เอาดีๆ
หนังสือสารบัญประกวด
ไม่ได้
แปด
ได้ที่กองบริการนะครับท่านไหนที่อยากดูรายการประกวดพระ
เอาคู่นี้ซื้อดีมากนะ
เก้าหมื่น
เครื่อง อยากดูหนังสือสารบัญแต่ละเกจิคณาจารย์แต่ละหลวง
ลดให้ห้าพัน
อ่ะ
พ่อนะครับ
สายตรง
จบไป
แต่ละหลวงพ่อมีรุ่นใดบ้างเรียนเชิญนะครับที่กองบริการนะครับมา
เก้าหมื่น จ่ายเงินสดด้วยโอ้โหของจริงอยู่แล้ว
รวยมากเลยนะครับ
หยิบได้เลยนะครับสำหรับในการประกวดช่วงเดี๋ยวจะมีให้ท่านอ่านนะครับ
ยังกูนับก่อนไอ้สดนี่คู่นี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับนี่เลย
ก็
อันนี้นี่แบ่งผม
ในงานการ
ได้ไม่ไง
แล้วนี่นี่กำ
พิเศษส่วนงาน
ไม่
สององค์
นี้นะครับใบ
ไม่ไม่มันขายใครไม่ได้มันขายใครไม่ได้แล้วมันก็
ประกาศนียบัตรเป็นแบบ
ขายนี่แหละ
เป็นแบบ smart card อยากทราบว่า
โอ้มึง
smart card แบบไหนเครื่องขนาดพกพาเท่ากับบัตร
อ่ะเดี๋ยวผมนับให้แล้วกันเยอะแล้ว โอเค รู้เรื่อง
บ้างพี่ลูกพี่วันนี้ดีไหม
ได้อะไรเลย
ไม่ค่อยได้เลย
พี่
ฮะ
อ่ะ
ผมจะกลับบ้านแล้วเนี่ย มีพระมีมีพระมาให้พี่
เอาอะไรโอ๊ต เอาอะไรโอ๊ตโอ้โห บุหง
จะกลับบ้านแล้วขอค่าน้ำมันกลับบ้านหน่อยดิทุกพี่
เอาเท่าไหร่
พันหนึ่งได้ปะ
พันหนึ่งเหรอจะกลับแล้วเหรอ
จะกลับแล้วดิ
โอ้พามสุดเยอะ ห้าร้อยได้ปะ
ห้าร้อย
อ่านะครับ ก็มีการสอบถามกัน
ได้ปะ
โอ้พี่
มานะครับว่างานนี้ส่งพระอะไรบ้าง
มึงไม่ต้องดึงหรอก
ถูกไป
นะครับ งานทั่วๆไปนะครับนะก็จะเป็นพวก
อ่ะห้าร้อย
พระบูชา
โอ้จะส่องไปอีกโอ้ย
นะพระเครื่องผงยอดนิยมเนื้อพิมพ์เนื้อชินพระกิ่งพระชนะซึ่งหลา
ไม่น่าจะได้หรอก ของมันติดขอบอ่ะ เอาไหมเนี่ยถ้าเอาก็
นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นพระเครื่องจังหวัดนครปฐม
มันต้องซ่อมมาแปดร้อยอ่ะถ้ามันเหลือห้าร้อยเองก็ซ่อมพี่มาอีกสามร้อยเอาปะล่ะ
นะฮะแยกเป็นอำเภอบางเลนอำเภอเมือง
ผมต้องซ่อมพี่อีกเหรอเนี่ย
ใช่ซ่อมมาสามร้อย
กำแพงแสนนครชัยศรีก็แล้วแต่
โอ้โห
นะครับแล้วก็
ไม่ได้เลย
ผมจะหาค่าน้ำมันกลับผมต้องซ่อมพี่อีกเหรอ
เกจิคณาจารย์เก่าหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มพ่อ
ใช่
เอา
เงิน
เอาไม่เป็นไรเอาสองร้อยก็พอ
พ่อน้อยปู่แพ้ว
เอาพี่
เอาเอาสองร้อยก็พอ
นะฮะแล้วก็
เอาร้อย
โอเค
พระจังหวัดราชบุรี
ขอบคุณมากพี่
โอเครู้เรื่อง
ขอบคุณครับขอบคุณ
นะครับ
ได้
ครับ
ไปที่สนใจ
ทั้งพาได้ทั้งตังค์ตายแล้วมึงจะดูไหนไม่รู้
รีบไปไหนครับเนี่ย
นะ
จะรีบไปไหน
โอ้ก็กลับแล้วว่าขายได้สี่ได้สามล้านกับสี่ล้านจะกลับแล้ว
เนี่ยนะ
เออวันนี้ได้เยอะวันนี้ได้เยอะ
เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วเหมือนกันพี่
ไปไหนอะ
บินไปอุบลต่อ
ไปอุบล
ใช่ขายได้
นั่งนั่งเครื่องเลยเหรอ
นั่งเครื่อง first class เลยจอง first class ไว้วันนี้ขายได้ประมาณห้าหกล้านวันนี้
เออเออไปไปเดี๋ยวกูเก็บนี่เป็นมือนวดชั้นดีนะครับนี่ประจำ นี่ต้องนวดถึงที่ครับมานวดถึงที่ครับของจริงนวดดีดินวดที่เดิมเอานวดดี เท่าไหร่เท่าไหร่คะนวดอ่ะ แล้วแต่จะให้โอ้โหดู ดูดินวดนวดนี่เออสบายไหม เออเด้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 วันนี้มาสายได้ค่าตัววะเนี่ย
เนี่ยขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อ่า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 ทิปนี่ครับให้เท่าไหร่ครับเอา
ไหนล่ะ เอาไหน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 ตังค์
เอาล่าสุดล่าสุด <laughs>
เดี๋ยวหาตังค์ก่อนหาตังค์ก่อน
เออ ดับป๋านิน
เดินไปเดิมยี่สิบยี่สิบ
นี่บัญชี